เดี๋ยวรอดู GoPro นะครับ ไม่มีเสียงออกจากปากผมสักแอก
พี่กิตวีนอีกแล้ว
ผมไม่ได้ยินเลยนะครับว่าใครกรีดมีคนกรีดด้วยเหรอครับผม
สนั่นวานามาก
ไม่มีคนกรีดเลย
ตื่นเต้นมาก
ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วว่ะ
ใช่จะใส่ชุดว่ายน้ำไงใส่กางเกงแล้วเหลือเสื้อ
เปลี่ยนเสื้ออย่างเดียว
แล้วเราก็จะไปว่ายน้ำกัน
พี่กิตเตรียมตัว
ใช่ครับ
เตรียมตัว body จึงๆ เตรียมชุดสุดฤทธิ์เตรียมชุดเราต้องมาจึงๆโชว์หุ่นวันนี้
ไม่โชว์ไม่โชว์
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
พี่ก้องกลัวไหม กลัวอะไร
น่ากลัว
อะไรน่ากลัว
กลัวแบบความที่มันแบบแอบเสียวๆอ่ะ
อะไรเสียวอ่ะ
เวลาขึ้นไปอยู่บนเครื่องเล่นแล้วมันจะแบบ
มันสูงมากพี่บีมกลัวไหม
น่ากลัวคือมันตื่นเต้นเพราะเราไม่รู้เลยว่าจะตอนไหน
กิจจะกลัวไหม
กิจไม่กลัวกิจชอบเล่นอะไรแบบนี้
ถามหน่อยเวลามองกล้องตอนนี้เธอคิดถึงอะไร
กางเกงว่ายน้ำ
หุ่นก็ดีไหม หุ่นดีไหม
ดีดูกิจดิ
เธอแอบมองเปล่า แอบมองเพื่อนกันเนาะ
ใช่เพื่อนกัน
เพื่อนกันทำยังไง
มองเลย
ตาคู่ยิงแล้วนะ
ถ้าเธอเป็นตาคู่ยิงเธอก็เป็นตาปลาที่ตาแล้ว
ผมไม่มองผมไม่มอง
จับผิดสุดจับผิดจับผิด
ผมไม่มองผมไม่มองจริง
เขาเขิน เป็นไงบ้างพี่เจพี่บี ตื่นเต้นไหมเพราะบีกลัวมากพี่บีกลัวมาก
ไม่กลัวอะไรเลยอยู่แล้ว
เจไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยวรอดู GoPro นะครับ ไม่มีเสียงออกจากปากผมสักแอกยกเว้นเสียงจังหวัด เพราะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปแล้วก็พูดชื่อ
เขาทำไมพูดเป็นจังหวัด ฮะให้พูดเป็นจังหวัดด้วยเธอโอเคไหมอ่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้การได้
คอยดูเดี๋ยวรอดูไม่มีเสียงจากปากผมสักแอกแน่นอน
เพราะเธอ
กรี๊ดอย่างเดียว
พี่ปอนล่ะสู้ไหม
สู้อะได้อยู่โดนัทเดียวกับพี่ก้องอ่ะ
เมื่อกี้อยู่ข้างล่างคนข้างล่างชมใน10 คนรู้ป่ะเขาชมใครหล่อสุด
เขาชมใคร
ชมเธอ เธอเขาบอกหล่อมาก เพราะฉะนั้น เสียงสูงเบาๆ เสียงสูงเบาๆเสียงสูงจริงๆคู่นี้เป็นยังไงบ้าง
พรุ่งนี้เราตื่นเต้นไหมครับ
เธอจะกรี๊ดได้เป็นเสียละเสียงแบบไหน
เดี๋ยวรอดูนะ
เต้นเว้ย นนทบุรี ระยอง
รู้ไหมว่าแบบในเมืองไทยเนี่ยมีที่แบบน่าสนุกแบบเนี้ย
ผมมาครั้งแรก
เห็นป่ะแล้วเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
น่าตื่นเต้นผมได้ยินเสียงกรี๊ดแบบเมื่อกี้ ยาวยาวเลยน่าสนใจมาก
สวยมากกว้างขวางมากเลยนะ
Vana Nava ใช่ไหมครับ
สักวันหนึ่งจะหาแฟนแล้วก็จะพาแฟนมาเที่ยวครับตอนนี้หายากมาก
ไปวนเป็นเรื่องแฟนเรื่องอะไรความรักความใคร่ตลอดเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ที่สวยมากครับคือเข้ามาก็ได้ยินเสียงแห่งความสุขเลย
คนเยอะเลยเนาะ
คนเยอะมาก
เหมาะกับการมาเที่ยว
มันเลิศเนาะมันแบบว่าเราแบบตื่นขึ้นมากิน breakfast ตอนเช้าแล้วก็ลงมาเล่นน้ำต่อได้เลย
แล้วมีออนเซ็นด้วยนะ
มันมีออนเซ็นด้วยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่วิเศษมากจริงๆสำหรับพื้นที่นี้เขาครบจบที่เดียวทั้งที่พักร้านอาหารแล้วก็สวนสนุก
ใช่
ขายของเก่งมาก
คือแบบว่าทั้งวันไม่ต้องไปไหนออกไปไหนเลยอ่ะมันครบจริงๆ
ที่นี่แล้วจบเลย
แล้วก็นอนกลางน้ำ
ดีเนาะ
ความสุข happy ครับ
พี่กิดวีนอีกแล้ว สนุกไหมสนุกไหม
สนุกมาก ตื่นเต้นสุดๆไม่มีใครพูดจังหวะเลยสักคน
จังหวะลอยอย่างผมลอย
ทุกคนตื่นเต้นหมด
โน่ตอบดิโน่ตอบ
โน่ทำไมอะ
โน่
บีก็กรี๊ดอ้า
พร้อมหรือยังทีมนี้
พร้อมมาก
ทีมนั้นเขาพูดแค่ระยองแล้วก็ยะลาอะไรแล้วก็หายไปเลยแค่ปากเสียงไม่ออกเธออย่ายอมนะ
เอาหายไปไหนคนหนึ่งปะน่ากลัวมากกว่านั้น
เดิน
ชิวๆมากเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้เห็น
สนุกไหมคะ
กลัวมากตกใจใจ
ได้กี่จังหวัดอ่ะ
ฮะสี่ป่ะประมาณสี่ซ้ำด้วยซ้ำเชียงใหม่ก็เชียงใหม่ แล้วก็กรี๊ด
สนุกไหม
สนุกครับก็ไม่ค่อยไม่ได้กลัวเลยครับผมอาจจะมีเสียงร้องกันบ้างแต่ว่า
ใครร้อง
ไม่ได้กลัวใครผมจำไม่ได้
เธอกรี๊ดอยู่คนเดียว
ไม่เร็วกว่าเยอะอ่ะ
รู้ว่าอยู่ลงมาได้น่ารักมากเลยเนี่ย ลงมาได้น่ารักมาก จะบอกเลยว่าจะไม่ได้กิน
อุ้ย เป็นไงบ้างคะ
ครับ
เสียงเมื่อกี้
ใครกรี๊ดครับผมไม่ได้ยินเลยนะครับว่าใครกรี๊ดมีคนกรี๊ดด้วยเหรอครับผม
สนั่นวานามาก
ไม่มีคนกรี๊ดเลยเราจะกรี๊ดได้ยังไงเราต้อง
เรียบร้อยมันก็ต้องอยู่ข้างใน
รักษาภาพลักษณ์ครับ
แล้วพี่บีเป็นไงบ้างอ่ะอ้าขาลงมาเลยอ่ะ
นี้เลย
เจ็บไหมอ่ะ
เอาจริงคือไม่รู้ตัวเพราะว่ามันคิดอะไรไม่ทันแล้ว
เจ็บไหม
นิดหน่อยนะนิดหน่อยแบบว่ามันแค่ตะกุกตะกักเฉยๆแบบอาจจะ
เสียวไหม มันสูงมากเลย
ลงมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็อย่างเงี้ยขึ้นไปอ่ะ
เลิกผมได้ละ กินมิดแกนมากเป็นยังไงบ้างไม่ได้เล่นเลยเพื่อนๆเล่นให้แทนเนาะ เพื่อนเล่นโอ้ปะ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  ไม่งั้นต้องเล่นเองเนี่ยเธอ
ไม่เป็นไรกำลังใจ
เป็นไงบ้างคะหนึ่งในผู้กล้า
คนแรกลงมาคนแรกครับ
เสี่ยวไหม
เสี่ยวมากผมเล่นครั้งแรกแต่ว่าอยากเล่นเสี่ยวมากพอเราขึ้นไปอ่ะ
ตามาแบบไม่อยากแบบ
ขึ้นไปแล้วมองลงมาข้างล่างฉันคิดผิดหรือเปล่า
สูงมากเลยนะ
เพราะมันไอตอนที่กำลังจะลงมาตอนที่มันกระดึบกระดึบอ่ะอันนั้นอ่ะตื่นเต้นเพราะมันค่อยๆ slow แล้วมันรุบลงมาเลยอ่ะประมาณ3 วิเองผมว่าแต่ไม่เห็นอะไรเลยเพราะน้ำมันตีเข้าหน้าใช่ปะน้ำตีเข้าหน้า
แล้วเวลากรีดอะน้ำมันก็จะเข้าปาก
นี่ก็เลย มันจะ
แต่สูงมากเลยนะสูงมาก
สูงมากน่าจะตึกประมาณ10 ชั้น
ไม่ถึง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 ไม่น่าแต่สูงมากแต่มองไปก็คือน่ากลัวเพราะมันดิ่งมากกิจเป็นไงมั่ง
สนุกมากเพราะว่ากิจเคยมาหลายครั้งแล้วใช่แต่ว่ากิจไม่กล้าเล่นเครื่องนี้สักทีก็คิดว่า
วันนี้ก็คือได้เล่นแล้วเป็นไงสนุกไหม ลงมาด่าฟัดเลย
กินน้ำแปด
<laughs>